อะไรนะคะ เอารถยนต์มาค่ะ รถเก๋งสี่ล้อค่ะ รถเก๋งไม่สามารถขึ้นได้ต้องขึ้นยังไงอะคะ
เกิดผิดแผนนิดนึงครับ มายอดเขาเทวดาที่เรากำลังจะไปกัน มันเปิดแหละแต่ว่า มันต้องเอารถ 4 wheel ขึ้นไปครับ เพราะว่ารถเก๋งไปไม่ได้อันนี้เรามาแวะ เดคาลอนก่อน ก็ มาดูผ้าใบรองเผื่อเวลาฝนตกแล้วมันเปียกเดี๋ยวพื้นเต็นท์มันจะเปียก เป็นเพียบเลย
เนี่ยมีเป็นน้อง น้องคือเป็นนั่นเอ้ยไง เดี๋ยวละไปจบ
ทริปวันนี้ของเราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ แต่ว่าเกิดผิดแผนนิดนึง ตอนแรกเรากะว่าจะไปที่ยอดเขาเทวดา แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาที่มังคุดเจริญฟาร์ม เป็นจุดกางเต็นท์ของเอกชนครับ ถึงแล้วครับ มังคุดเจริญฟาร์มครับนี่โอ้โห ที่แบบ โล่งมาก ครับ ดูดิ ตรงนี้อยู่ริมแม่น้ำ ครับ ริมแม่น้ำ ตรงนี้จะมีบ้านพักครับ เดี๋ยวเราเลือกจุดกางเต็นท์ก่อนนะครับ ฮะไม่ก็ปิ้งย่างข้างหน้าเต็นท์เราเลย นี้
ดูก่อน
เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันก่อนนะครับได้จุดที่กางเต็นท์แล้ว
เอ๊ะนี่ทางเข้าอยู่นี่
ใช่ไหนครับ อ๋อนี่ต้องเป็นไม้ยื่นใช่ไหมครับ
อันนั้นเอาไว้ขึงกับพื้น
ทำแข่งกับฝนครับ ดู ตรงนั้นจริงๆในกล้องไม่ค่อยมืดนะแต่ของจริงนี่คือมืดมาก1 2 3ได้ยินไหมฮะ โอ้ยตอนนี้ตกหนักมาก นะตอกหมุดตัวสุดท้ายเสร็จพอดีเลยตกหนักขนาดนี้ เต็นท์ที่เราอยู่ตรงนั้นครับ โอ้ยดีครับดีคิดในแง่ดีก็คืออากาศเย็นแถม รถได้อาบน้ำด้วย ใหม่เลย ไฟ เตรียมเสบียงและอุปกรณ์ ครับ อ๋อดูดิ ตรงยอดเขานั่นดิ เห็นไหมเพื่อนๆดูดิ
ไม่เอา เอาเลยเถอะ ร้อน ต้องรอมันแห้งก่อนปะ
มันแล้วทำอะไรนะ
ตักซด
รอ
อืม
ตอนนี้ 5:30เพิ่งตื่นเพราะว่า ไก่มันขัน เสียงดังมาก นะ เมื่อคืน เมื่อเช้า เราก็สังเกตนะครับเมื่อวานเราก็สังเกตว่าพระอาทิตย์มันตกทิศเนี้ย แล้วก็ตอนเช้าทำไมมันขึ้นทิศเดิม เห็นไหม เมื่อวานมันก็ตกตรงเนี้ย วันนี้มันก็ขึ้นตรงนี้ด้วย ตลกดีเห็นลำแสงไหม โอ้มาละเริ่มมาละ เริ่มมาละ ปรุงแบบ ไม่ต้องมีซอสอะไรครับ เกลือกับพริกไทยสูตรเดิม สบายสบาย นี่ ไข่ริม น้ำ เบคอนกรอบๆตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์นะครับ ก็คือคุณลุงที่พักเขาแนะนำมาให้มาที่นี่ เพราะว่ากองถ่ายละครก็ถ่ายกันเยอะนะครับ ที่ มันจะมีถ้ำทางลอดน้อย ทางลอดใหญ่ นะครับ และไอ้ทางลอดน้อยทางลอดใหญ่คือมันเชื่อมกันหมดเลยหรือเปล่าครับอ๋อ โอเคขอบคุณนะครับ มันก็จะแบบ ต่อ นะครับ จากทางเข้าตรงนี้นะครับ ก็อีกประมาณสัก 300 เมตรนะครับเดินเข้าไปไม่ไกล นะครับ ก็จะถึงทานลอดน้อยก่อน แล้วค่อยไปทานลอดใหญ่ นะครับ ขับมาประมาณสัก เกือบชั่วโมงนะเราไม่ได้ขับเร็วนะขับ อยู่ประมาณ 40 กิโล 50 กิโลไม่เกิน จริงๆวันนี้ก็วาง ไม่ได้มีโปรแกรมอะไรตอนแรกนะครับ ก็คือถามเน้นถามเข้าไป นะครับ ดีนะเราทากันแดดนะเซฮายนะ <laughs> เดินกลางถนนโคตรเปรี้ยวอ่ะ นะครับ เดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับก็จะมีน้ำตกอยู่ข้างล่างเนาะ เดินไปเป็นไม้ต้องระวังดีๆ เส้นทางธรรมชาติ 2.5 กิโล เดินไปเลย 2.5 กิโล ใช่ ในถ้ำเนี่ยก็คือความยาว 300 เมตร ทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกประมาณกิโลครึ่งมั้งถึงจะถึงน้ำตกชั้นที่ 1ครับ
นี่มันเย็นๆหน่อย มาข้างบน
ในนี้
กลิ่น
เย็นนะ
กลิ่นอย่างอับอะ
กลิ่นถ้ำไง กลิ่นในถ้ำ ค่อนข้างยาวและใหญ่
เย็นมากเลยนะเนี่ย
ครับก็อยู่ในถ้ำ นี่เขาทำทางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ความยาวประมาณสัก300 เมตรนะครับ นะ เราก็ต้องลอดนะนี่ บอกว่าต้องลอดระวังศีรษะนะ ลอดไปต่ำๆนะครับเธอระวังหัวนะ โหอันนี้ต่ำมาก นะครับ ลอดยาวเลยครับย่อสุดครับ นี่ย่อสุดเลยครับ ตรงนี้จะมีทางโล่งนะ ย่อต่ำๆไว้โอ้โหใครไม่ฝึกสควอตมานี่คือ นี่เลย เขาก็จะมีไฟตลอดทางนะครับ มีบางช่วงที่มืดๆนิดนึง นะก็จะมีค้างคาว ใช่ไหม
อันนี้หินงอกหินงอก
นี่อะไรอ่ะ หินงอก
มันจะเงาเงาเธอ
หินงอกนะครับ
เห็นปะ
เป็นริ้วๆ
เห็นไหมเธอเห็นเป็นความปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไหม
มันจะมีความวุบวับวุบวับ
เนี่ยหินหมดประกายในความงามถ้าเราจับอ่ะ
โอ้เธอดูดิข้างบน
อะไร
ข้างบนหลังคา
เฮ้ยอะไรของเขา
ค้างคาว ส่องหน่อยส่องหน่อย
อ๋อไม่น่าล่ะ
ดูสิ เฮ้ยธรรมชาติมาก
เขาตัวเหมือนหนูเลยอ่ะ
ธรรมชาติมากดูดิมันก็บินได้น่ารักจะตาย ดูดิเจ๋งอ่ะ ไม่เคยเห็นค้างคาวนอนอย่างนี้เลยอ่ะเต็มเลย นะครับ โหยเท่อะ ดงค้างคาว นี่เดี๋ยว มีขี้ค้างคาว เหยียบตรงแกน
ถ้ำธารลอดน้อยตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์อยู่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีเนื้อที่ไม่มาก แต่มีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์และจุดเด่นของที่นี่นะครับก็คือมีธรรมชาติที่สวยงาม เช่นน้ำตก หรือมีหน้าผา และก็รวมถึงสัตว์ตอนนี้ที่เราเห็นก็คือค้างคาวหน้ายักษ์ทศกัณฐ์ครับ
นี่ ครับ ไปเดี๋ยวเราออกจากถ้ำกัน เจ๋งดิ
เธอถ้าเกิดเขาใส่ผ้าใบเขาต้องลื่นอย่างเงี้ยเลย เพราะมันผ้าใบมันไม่มีราง
อ๋อมันไม่เกาะใช่ไหม เนี่ยประมาณ300เมตรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปอีก
ผมพอออกมาแล้วปุ๊บร้อนเลย
กิโลครึ่ง เนาะในถ้ำเย็นมาก อีกกิโลครึ่งนะครับถึงจะถึงน้ำตกชั้นที่1
ช่วงนี้น้ำน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นต้นฤดูฝนด้วยน้ำยังไม่ค่อยมานะครับ ฝนยังไม่ค่อยตก แล้วก็ถ้าเดินต่อไปอีกประมาณกิโลครึ่งก็จะถึงถ้ำธารลอดใหญ่ แต่ว่าวันนี้เราพอแค่นี้กันก่อนนะครับ เพราะว่าท้องเริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวเราไปหาอะไรทาน และเดี๋ยวตอนเย็นเรามีทริปพายเรือกันต่อด้วยนะครับ
รสชาติใช้ได้เลย ลองมา กิน เอานะแกงอ่อมเนื้อใช่ไหมอันนี้
ไม่ให้แกงป่า
แกงป่าเนื้อโอเค นะครับ ลองกินดูนะลองชิมดูนะแกงป่าเนื้อ โอ้ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดมาหมดเลย ครับ รสชาติแบบ จัดจ้านมากแล้วก็ มันมีความ เข้ากันดีของตัวนี้คือตัวอะไรมะเรียกว่ามะม่วงเหรอหรือว่าไอ้ อะไรนะยอดมะพร้าวใช่ไหม ยอดมะพร้าวแล้วก็ตัวเนื้อ อันนี้ใบอะไรเขาเรียกใบอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ครับก็คือ อร่อยอ่ะนะ แต่เผ็ดอยู่ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับ
ตรงที่อันนี้คือให้ไปส่งที่ตรง
ตอนนี้คือ
บริษัทของพี่เลยไหมคะ
สภาพไม่ไหวแล้วครับ
ตรง เป็นโกดังใช่ไหม
ง่วง บ่าย 2 กว่าแล้ว แวะมากินกาแฟก่อน
อ๋อ โอเค
ครับ โหบรรยากาศดีมากครับหลังฝนตก ชิลมาก เย็นสบาย ชิลมาก อากาศดีนะครับเนี่ยมีเมฆอยู่บนภูเขาด้วย ถ้าสังเกตดีๆจะมีเมฆอยู่บนภูเขาด้วย อันนี้คือ ภูเขาลูกขวามือนี่คือมีพระอาทิตย์นะจะขึ้นตอนเช้า นะครับ แล้วมันก็จะอยู่หลังเขาเนี่ย แล้วพอพระอาทิตย์โผล่ออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะร้อนทันทีเลย
แหม่อากาศกำลังดีเลยครับ ขอไปพายเรือก่อน แต่ว่าทริปของเรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวติดตามต่อในคลิปหน้าได้เลยครับ